ออกรถหนึ่งคัน กรณีธนาคารอนุมัติแล้ว คุณยกเลิกจะมีผลอะไรไหม คลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจักรี Channel นะครับผม วันนี้ก็ตามหัวข้อเลยนะครับผมในเรื่องที่ลูกค้านะครับได้รับการอนุมัติจากธนาคารแล้วนะครับ สัญญาผ่านแล้วนะครับผมแต่ทีนี้ลูกค้ายกเลิกนะครับ จะมีผลอะไรไหมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปตาม step กันเลยนะครับผมเอาง่ายๆนะครับอธิบายตามความเข้าใจของจักรีจากประสบการณ์ที่เคยเจอมาแต่ละเคสนะครับผมเราจะไม่เน้นหลักการเยอะนะครับผมอ่าเริ่มต้นจากการออกรถก่อนนะครับผม จักรีเชื่อว่าทุกคนนะครับเวลาเรียนจบมาแล้วนะครับทำงานนะครับกำลังเริ่มต้นทำงานก็อยากจะมีรถขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับผมสักหนึ่งคันนะครับผมเราควรจะเตรียมตัวยังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับก็ กรณีเงินผ่อนนะครับผมลูกค้าต้องเช็คในเรื่องของตอนนี้เราทำอาชีพอะไรนะครับรายได้เรารับเป็นรายวันหรือรายเดือนนะครับผมเพราะว่าจักรีหน้าตรงนี้จักรีจะเน้นย้ำเป็นรายเดือนมากกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นรายวันนะครับ ทางธนาคารเขาจะ ห้าสิบห้าสิบนะครับผมยังไม่ confirm ว่า จะมีโอกาสผ่านเยอะไหมอย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายเดือนนะจะโอเคที่สุดนะครับผมแล้วก็เรื่องอายุงานนะครับผมตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับ ก็จะกำหนดไว้สี่เดือนขึ้นไปก็สามารถออกรถได้แล้วนะครับ ทุกคนในเรื่องของสลิปเงินเดือน ถ้าไม่มีก็ใบรับรองเงินเดือน แล้วก็ statement นะครับผมให้เตรียมไว้ด้วยนะครับ อาจจะใช้หรือไม่ได้ใช้แต่ขอให้เตรียมไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าเช็คตัวเองเข้าเงื่อนไขที่ตามจากกีแจ้งมาแล้วนะครับ เข้ามาติดต่อหน้าร้านได้เลยนะครับเซลล์นะครับ จะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับ สามารถ ช่วยช่วยเหลือลูกค้าได้ก่อนนะครับผมกรณีลูกค้าติดขัดตรงไหนนะครับ บางเคสนะครับก็อาจจะติดปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะเซลล์มีวิธีแนะนำให้นะครับผม เซลล์นี่คือประเด็นสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เคสของเรานะครับผ่านนะครับผม แล้วก็ส่วนขั้นตอนนะครับ การยื่นเรื่องเนาะ ถ้าลูกค้าตัดสินใจเลือกรถหน้าตรงนี้ อันนี้จากกีย้ำก่อนนะครับว่าถ้าลูกค้าสนใจเป็นรถคันนี้จริง ๆนะครับ ให้ทำการตัดสินใจดีๆนะครับ ถามครอบครัวให้ดีๆนะครับ ว่าเราจะเอาคันนี้นะ เพราะว่ากรณีถ้าทางเซลล์หรือว่าเจ้าหน้าที่เขาส่งเรื่องให้ทางธนาคารแล้วนะครับผม ก็จะตอนนี้เรื่องก็จะอยู่ผ่านทางธนาคารแล้ว แล้วก็เกิดถ้าสมมติมันมีเคสกรณีแบบธนาคารเขาโทรมาแจ้งว่าตอนนี้เคสของคุณนะครับ ได้รับการอนุมัติแล้วผ่านแล้ว แล้วลูกค้าก็มีปัญหากับครอบครัวว่าทางบ้านไม่สนับสนุนให้ออกรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเกิดแบบว่า อยากยกเลิกนะครับ กรณีถ้าลูกค้ายกเลิกปุ๊บนะครับ มีผลเสียแน่นอนนะครับผมหนึ่งประวัติลูกค้าเสียนะครับ สองเงินจองก็ไม่ได้คืนด้วยนะครับ หรือว่า ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับผม เสียประวัติเสียที่ว่านี้ก็คือ อ่ากรณีถ้าลูกค้านะครับผมจะออกรถคันต่อไปนะครับผมไม่ว่าจะออกร้านไหนนะครับรุ่นไหนยี่ห้อไหนแต่ถ้าเป็นของธนาคาร ที่ลูกค้าเคยเสียประวัติมาแล้วนะครับผม กรณีนี้นะครับอาจจะ ทางธนาคารอาจจะไม่รับเลยนะครับผมเพราะว่าจักรีเจอมาแล้วนะครับผมก็ลูกค้าก็ทำการออกรถหนึ่งคันแล้วก็ทีนี้มีปัญหากับครอบครัวนะครับคือไม่สนับสนุนนะครับลูกค้ายกเลิกอ่ะและทีนี้จักรีก็แจ้งว่าอาจจะมีผลนะครับทางด้านอ่าอาจจะเสียประวัติกับทางธนาคารเลยนะครับผมลูกค้าก็บอกว่าอ่าไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็อาจจะออกกับที่อื่นก่อนก็ได้อ่าทีนี้นะครับลูกค้ากลับมารอบสองนะครับก็มาออกที่เดิมกับจักรีนั่นแหละครับก็ให้จักรียื่นเรื่องให้ใหม่นะครับผมปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่รับเรื่องเลยนะครับผมอ่าอันนี้นะครับเป็นผลเสียที่แบบ อ่าจะคล้ายๆกับเครดิตบูโรเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับลูกค้าควรอ่ารักษา ประวัติตรงนี้ให้ดีๆนะครับทำการตัดสินใจให้ดีๆนะครับผม โอเคนะครับผมทุกคนวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ก็น่าจะสำคัญกับใครหลายๆคนเลยนะครับผมโอเคนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้จักรีด้วยนะครับผมคลิปต่อไปนะครับจักรีจะทำคลิปอะไรนะครับรอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม